โรโรโนอาโซโล นักดาบผู้จะเป็นอันดับหนึ่งของโลก สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงชายคนหนึ่งที่ทุกคนรู้จักกันดี นักดาบที่มีรอยแผลเต็มตัว แต่ไม่เคยหันหลังให้ศัตรู ชายผู้พูดน้อย แต่โคตรเท่ โรโลโนอาโซโล ก่อนเริ่มใครคิดว่าโซโลหลงทางเก่งที่สุดในโลกบ้าง พิมพ์ หลงสิลูกพี่ไว้ในคอมเมนต์ได้เลย ผมขอคัดเฉพาะตอนที่ผมประทับใจนะครับ ตอนที่ 1 จุดเริ่มต้นของนักดาบในตำนาน โซโลเกิดที่หมู่บ้านชิโมสุกิ เด็กคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่ในโดโจฝึกดาบเล็กๆ แต่ดันทะเยอทะยานว่าจะเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกให้ได้ แล้วรู้ไหมครับ ความตั้งใจนี้มันเริ่มจากการแพ้ผู้หญิงคนหนึ่ง คุยนะ คู่ซ้อมของโซโล เธอชนะเขาไปกว่า 2,000 ครั้ง จนวันหนึ่ง เธอจากไปอย่างกระทันหัน นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของคำสาบานว่า เราจะสานต่อความฝันของเธอ และจะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลก ถามหน่อย ถ้าเป็นคุณโดนแพ้ 2,000 ครั้ง จะยังสู้ต่อไหม หรือเลิกแล้วไปขายหมูปิ้งดีกว่า ตอนที่ 2 จากนักล่าเงินรางวัล สู่ลูกเรือหมวกฟาง ก่อนจะมาเป็นลูกบาโทโลมิวคุมะ จะจับลูฟี่ไปส่งให้รัฐบาลโลก โซโลเลยยอมรับความเจ็บปวดแทนลูฟี่ทั้งหมด ฉากนั้นโซโลยืนอยู่กลางเลือด พูดเพียงว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สั้นๆ แต่สะเทือนใจที่สุดในวันพีซทุกคนจำฉากนั้นได้ไหม ตอนนั้นคุณรู้สึกยังไง กดหัวใจให้โซโลหน่อย ตอนที่ 5 2 ปีแห่งการฝึกฝน หลังจากที่กลุ่มหมวกฟางแยกย้ายกันไป โซโลไปฝึกกับมีฮอคศัตรูที่เคยฟันเขาจนแพ้ยับ และนั่นคือจุดที่เขาเติบโตที่สุดในชีวิต ฝึกจนควบคุมฮาคิได้ ฝึกจนเชี่ยวชาญดาบสามเล่มในระดับเทพ จนกลับมาใน New World พร้อมแผลใหม่ที่ดวงตา แต่ก็ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า เขาปิดตาข้างนั้นทำไม แล้วคุณล่ะ คิดว่าตาซ้ายของโซโลมีพลังพิเศษไหม หรือแค่เท่เฉยๆ ตอนที่ 6 โซโลในยุคใหม่ วาโนะคุนิ เข้าสู่วาโนะคุนิ ดินแดนของนักดาบ ที่นี่คือบ้านแห่งดาบ และเป็นจุดที่โซโลได้แสดงให้เห็นว่า เขาเข้าใกล้มีฮอคอีกขั้น ตั้งแต่ศึกกับคิงแห่งกลุ่มไคโด จนถึงการใช้เอ็นมา ดาบของโอเดน เขาไม่ใช่แค่ลูกเรือคนหนึ่งอีกต่อไป แต่คือเสาหลักของจักรวรรดิโจรสลัดหมวกฟางอย่างแท้จริง ถามหน่อย ตอนนี้ถ้าโซโลสู้กับมีฮอคอีกครั้ง คุณว่าใครจะชนะ คอมเมนต์ไว้เลยครับ อยากรู้ความเห็นทุกคน ตอนที่ 7 จากคำสัมพันธ์ สู่ตำนาน จากเด็กชายในหมู่บ้านเล็กๆ สู่มือขวาของราชาโจรสลัด จากคนที่เคยแพ้พันครั้ง สู่คนที่ยืนอยู่บนยอดแห่งดาบ โซโลไม่ใช่คนที่พูดเยอะ แต่ทุกการกระทำของเขาคือคำพูดที่ชัดเจนที่สุด เขาแสดงให้เราเห็นว่า คนเก่งไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ แค่ไม่ยอมแพ้ก็พอ แล้วคุณล่ะ คิดว่าโซโลจะไปถึงจุดสูงสุดได้ไหม หรือจะมีใครมาล้มเขาได้ในอนาคต ถ้าชอบคลิปแนวเล่าประวัติตัวละครวันพีซแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วบอกชื่อคนต่อไปที่อยากให้ผมเล่าในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เจอกันคลิปหน้า